Standard Precaution คืออะไรนะคะในการดูแลผู้ป่วยในโรงพยาบาล สวัสดีค่ะ พบกับปุ้ยใน ICN ต้องรู้ by puiko นะคะสำหรับบุคลากรทางการแพทย์นะคะ ก็อาจจะได้ยินคำว่า Standard Precaution มาบ้างแล้วนะคะ บางคนอาจจะยังไม่เข้าใจได้ยินบ่อยๆ ไม่รู้ว่าคืออะไรนะคะ ใน CDC เขาเขียนไว้ว่า Standard Precaution เนี่ยเป็นการดูแลผู้ป่วยทุกรายนะคะ โดยการคาดการณ์โดยใช้ common sense นะคะว่าผู้ป่วยเนี่ยมีโอกาสติดเชื้ออะไร และมีโอกาสที่เราจะได้รับเชื้ออะไรนะคะ แล้วก็ดูแลปฏิบัตินะคะ ตามหลักมาตรฐานและการสวมอุปกรณ์ป้องกันร่างกาย เพื่อให้ไม่เกิดการแพร่กระจายเชื้อจากผู้ป่วยไปสู่ผู้ป่วย แล้วก็ไม่ให้เกิดการแพร่กระจายเชื้อจากผู้ป่วยมาสู่บุคลากรทางการแพทย์นะคะ Standard Precaution จะรวมเรื่องของการทำความสะอาดมือก่อนทำหัตถการต่างๆนะคะ การสวมอุปกรณ์ป้องกันร่างกายตามเชื้อที่คาดว่านะคะ หรือว่าสารคัดหลั่งเนี่ยจะมาถูกบุคลากรทางการแพทย์ ยกตัวอย่างเช่น ถ้าเกิดเราจะไปทำคลอด เราจะ ช่วยคุณหมอนะคะทำหัตถการต่างๆ ที่มีโอกาสที่จะกระเด็นมาสู่หน้าเรานะคะ หรือ ช่องทางต่างๆ ของเนื้อเยื่อบุเราเนี่ย เราก็สวมเป็น goggle หรือ face shield นะคะ หรือกรณีที่คนไข้มาในโรงพยาบาล ไม่รู้ว่าคนไข้มีการติดเชื้อที่อาจจะแพร่กระจายทางเลือดหรือสารคัดหลั่ง เราต้องไปเจาะเลือดแล้วก็สวมถุงมือนะคะ นอกจากนี้เรื่องของ Standard Precaution ก็จะเป็นการดูแล ความสะอาดภายในโรงพยาบาลนะคะ เช่น การทำความสะอาดสิ่งแวดล้อม การดูแลเรื่องของเสื้อผ้าของผู้ป่วย รวมถึงในเรื่องการป้องกันนะคะ บุคลากรถูกของมีคมหรือสารคัดหลั่งนะคะ กระเด็นเข้าตานะคะ การเตรียมอุปกรณ์ต่างๆไว้นะคะ เพื่อให้สะดวกในการที่หลังจากเจาะเลือดอาจจะมีกล่องทิ้งเข็มนะคะ หรือการสอน บุคลากรนะคะ ให้ทำยังไงไม่ให้เกิดอุบัติเหตุนะคะ แล้วก็ ปลอดภัยนะคะจากการปฏิบัติงาน รวมถึงการสอนผู้ป่วยด้วยว่าให้มี respiratory hygiene ที่ดีนะคะ เช่นสมมุติว่าคนไข้จะมีการไอจามเนี่ย เราก็อาจจะแนะนำให้ใช้ทิชชู่นะคะ ปิดปากจมูก หรือว่าเราอาจจะแนะนำให้เขาใช้ต้นแขนแบบนี้เวลาไอจามเหมือนเราสอนเด็กๆนะคะ แล้วก็เน้นเรื่องของการทำความสะอาดมือด้วยนะคะ อันนี้ก็เป็นเบื้องต้นคร่าวๆของ Standard Precaution นะคะ ซึ่งจริงๆแล้วคนไข้บางคนที่เข้ามาในโรงพยาบาลเนี่ยอาจจะมีการแพร่กระจายเชื้อ ที่เป็น รูปแบบของการแพร่กระจายเชื้อที่แตกต่างออกไปอีกนะคะ ซึ่งจะใช้คำว่า transmission based precaution ซึ่งเดี๋ยวในคลิปต่อไปพี่ปุ้ยจะมาพูดถึงเรื่องของ transmission based precaution นะคะสำหรับคลิปนี้ก็หวังว่าจะเป็นประโยชน์กับทุกๆท่านน้องๆนะคะ พยาบาลนะคะที่ปฏิบัติงานนะคะ หรือว่าเพิ่ง ทำงานใหม่นะคะ ก็ หวังว่าจะเป็นประโยชน์นะคะ สวัสดีค่ะ